เคเนาะ
ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเด้ออ้ายฮักทั้งสองคน ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองหลายๆ
โดยสาธุเนาะ
สา
เพิ่นก็ว่าแล้ว
ขอบอกขอบใจที่ช่วยเลี้ยงลูก
โดย
ขอบใจหลายๆเด้ออ้ายทั้งสอง
<chuckles> อืม
อยู่ดีมีแรงทุกคนเด้อขอบคุณ
โดย
โดย
หลายๆ หลาย
สาธุอีกเทื่อหนึ่ง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา Channel เนาะโดยมาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภาคลิปนี้ก็อยู่พี่แหละทุกคนเลย อยู่ที่บ้านเฮือนของสาวขวัญตาเนาะ <laughs> ได้พาพี่พาน้องเดินทางมาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ว้าเพื่อสิมาฮอดหน้าแหมแก้มใหม่ทุกคนเลย แดดแห้งอะลีได้เนาะมื้อนี้นั่น โอ้จักสิว่าจั่งใดทุกคนเลย แดดโคตรแดดว่าซั่นซะเนาะ <laughs> โดย มามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเลยเนาะก็คือ แม่นายนภาเองก็ มากับสาวบุญเปียงเพิ่นเลยเนาะมาแสดงความยินดีกับ สาวขวัญตาเพิ่นเนาะมาเป็นสะพานบุญให้กับ ผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นผากมาทางช่องสาวบุญเปียงพู้นดอกแต่ว่ามานำกันเนาะทุกคนโดย <laughs> จั่งใดก็เข้าไปหาสาวขวัญตาเพิ่นกันเลยเนาะ สบายดีเด้อสาวขวัญตา
โดย
โดยสบายดี
มื้อนี้เข้ากัน เข้าพร้อมกันสองช่องเนาะทุกคน โดย ป๊า มื้อนี้ยิ้มเป็นแว่นอยู่
<laughs>
<chuckles>
สีแดงสีแดงแรงฤทธิ์อีก
ดีใจ
<chuckles> โดย <chuckles> เป็นแนวใดมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วข้าวนี่
อืม ได้หยังกินมื้อนี้
มื้อนี้บ่อีแม่เลาซื้อปลามาก็เลย เขาเอิ้นจั่งใดอุเอาบ่ภาษาลาวเรา
อ๋ออุปลาเนาะ
โดย
อืม
อุปลา
ไปตลาดบ่
บ่เขามาแต่ซุยเพิ่นก็เลยมาขายในบ้านอีแม่ก็เลยซื้อเอามา
อื
เออ
ก็เลยเฮ็ดกิน
ม
อีแม่กินหั้นแหละ
คน คนแถวบ้านนี่เพิ่นมาขายเนาะ
โดย
อืม มื้อนี้บ่ได้ออกไปทางใดเลยบ่
บ่ได้ออกไปทางใดเลยมื้อนี้ค่ะ
อืม
ลุงน้อยก็บ่สบายมื้อเช้านี้ไปลำเบิ่ง
โอ้
เพิ่นเว้าว่า คนทาง แฟนเก่าค่ะ มาอยู่นำแล้วบัดนี้ลูกหลานหั้นบ่ได้มาคอยมาเบิ่งหั้นนะ เพิ่นก็เลยว่า
อืม
อยู่ตามเวรตามกรรมว่าลูกหลานก็บ่ได้มาเบิ่งมาแยงว่า ฮอดเวลาไปก็สิไปเองเพิ่นว่า
ไปเบิ่งแบบเบิ่งไพ่จั่งซี้บ่
บ่เบิ่งแบบไปเสี่ยงเบิ่งหั้นนะ ไปเสี่ยงเบิ่งไป
อืม
ไปมุดไปมอจั่งซี้บ่
เบิ่งว่า โดย
เพิ่นบ่สำบาย
แม่นเพิ่นบ่สบาย2-3มื้อเลยคิดว่าเพิ่นบ่ได้เป็นหยังหลายเนาะแต่คืนบาดนอนอยู่กับแม่แบบเพิ่นคลานคือคนเฒ่านี่
อืม
ตัวเองก็ตกใจว่าอยู่มาบ่ได้ยินว่าลูกคลานหั้นน่ะ ลูกร้องคือผู้เฒ่านี่ก็เลย
อืม
คานบ่หรือว่าคาง
ตกใจ เพิ่นคางหั้นแหละเว้าไปซื่อๆโดย
โอ้ คางเนาะแบบคล้ายๆว่าโอ๊ยโอ๊ยอิหยังประมาณนี้เนาะ
โดยเพิ่น แม่นโดยเพิ่นคางคือเพิ่นคาง
บางคนอาจสิเข้าใจว่าคานเนาะ
แม่นๆโดยเว้าผิด
<chuckles> บ่แม่นเด้อทุกคน
ข้อยก็ว่าคานได้กินนี่นะ
เพิ่น
แม่นๆ
<chuckles>
คางหั้นแหละเพิ่นคางโอยๆแล้วบัดนี้แหละใจบ่ดีผู้เป็นแม่ก็เลยไปลำไปเบิ่งหมอ หมอเพิ่นก็เลยทักท้วงว่า บ่มีหยังหลายแค่ว่า เพิ่นนี่ อยู่ตามเวรตามกรรมว่าลูกหลานก็ บ่ได้มาเยี่ยมมาคอยหั้นนะ
อืม
ก็แม่นอยู่ไปลำเบิ่งเทื่อหนึ่งก็เพิ่นบ่สบายหั้นเนาะก็ทางพู้นก็รับเอาแล้ว แต่บัดนี้บัดเรามาอยู่พี้เด้ว่าเด็กน้อยแบบ พ่อแม่เขาทางนั้นน่ะเกิด
อ๋อ
แม่น
เป็นความเชื่อที่แบบว่า
แม่น
ในสิ่งที่เบิ่งบ่เห็นเนาะ
เป็นความเชื่อของบุคคลว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
แม่น ส่วนบุคคล
โดย
แม่น
แต่เพิ่นก็บ่สบายบัดนี้
อืม
ก็ งอๆแงๆแหน่เนาะเด็กน้อยบ่สบายอยากไห้
และมีวิ
บ่ได้ บ่ได้พาไปหาหมอบ่ นอกจากไปเบิ่งไพ่เบิ่งนั้น
บ่ยังบ่ได้ไปเพราะว่าท่าเบิ่งว่าแต่โทรบอกทางนั้นแล้วเขาเจ้าว่ารับแล้วว่ะรับไปแล้วก็แม่นอยู่แต่ก่อนเราอยู่นำเพิ่นเนาะ เดี๋ยวนี้บัดเราออกจากเรือนเพิ่นแล้วเดะเพิ่นได้จำออกให้แล้วบ่ได้อยู่ในที่เพิ่นแล้ว
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเด็กน้อยก็เป็นคนทางพุ้นน่ะเกิดมาเกิดเพิ่นล่ะบ่อยากอยู่นำเราบัดนี้ เราก็เลยอยากขอทางนั้นน่ะว่ามาผูกข้อไม้ข้อมือให้แหน่ว่าคันว่ามันบ่เซาอีหลีเราก็สิไปเข้าให้เพิ่นว่าเป็นลูกของพระหั้นแหล้ว
อืม
อ๋
สิให้พระเพิ่นเลี้ยง
อืม
อ
ช่วยว่าเขาว่า
โดย
เฮ็ดหยังบ่ได้อีหลีหั้นน่ะ
อืม
แบบเพิ่นบ่ได้อยากได้หยังนำเพียงแต่แบบว่าให้มัดแขนรับเอาจั่งซี้บ่
โดย แม่นลองให้ทางลูกหลานเพิ่นทางนั้นน่ะมาผูกแขนรับเอา
ไผก็ได้บ่ จั่งซี้บ่
แม่นไผก็ได้ แต่
อ๋อ
อืม
ทีนี้แม่เราก็เลยเว้ากับแม่ย่าแม่ย่าว่าก็ผูกรับแล้วเด้ว่า ก็แม่นอยู่แต่ก่อนว่าเราอยู่นำเพิ่นเนาะเดี๋ยวนี้เราบ่ได้อยู่นำเพิ่น เราออกมาจากเรือนเพิ่นแล้วเด้ แล้วก็อยากให้เพิ่นน่ะมาผูกข้อผูกแขนให้แหน่เพราะว่า
อืม
พอได้เพิ่นแบบกินข้าวกินน้ำหั้นนะช่วงนี้ข้าวน้ำเพิ่นก็บ่ค่อยอยาก
อื
อ๋อ
แม่นแล้วก็เพิ่นก็จ่อยลงแล้วเดะเดี๋ยวนี้จ่อยลงกว่าเก่า
ม
แต่กี้ยังว่าตุ้ยอยู่
โดย
อืม บ่คิดแบบอยากลองแบบไปหาหมออันนี้บ่
โดย ลองอยากไปอยู่
หมอหืดหมอยานี่
โดยลองอยากไปอยู่เทื่อนั้นก็เคยไปอยู่
อืม
ไปแล้วก็เซาเซาแล้วก็เป็นอีก
อืม
เซาแล้วก็เป็นอีกเป็นอีก
แบบคล้ายๆว่าสมมุติว่าไข้ก็ ช่วงแต่พวมกินยาเนาะแต่ว่ากลับมาอาการเป็นส่ำเก่าอีกซี้บ่
แม่น โดยเป็นส่ำเก่าอีกปกติ
อื ม
ไปเบิ่งมื้อเช้านี่ก็ตัวเองก็ตกใจ ไห้เลยแบบตกใจแรงอะนะเพิ่นเว้าว่าถึงเวลาเพิ่นก็ไปเองว่ะ
อ้าว
อ้าวแล้วสิอยู่ฮอดมื้อใดว่าคันเว้าแบบซี้น่ะ
หัวอกคนเป็นแม่เนาะ
เนาะ
แม่น
ตกใจ
ตกใจแบบไห้เลย ได้ยินเพิ่นเว้าหั้นน่ะ
อื
อืม
ม
ในใจก็บ่ได้อยากโทรดอกทางพู้นน่ะ แต่ว่าเพราะว่า มันจำเป็นเนาะ
อืม
เพราะว่าพ่อเพิ่นก็บ่ได้ใยดีหยังเลยแบบว่า บ่ได้โทรบ่ได้หยังเลยหั้นนะ
อื
อืม
ม
เพิ่นแบบบล็อกเฟซบล็อกหยังย้านว่าทางเรานี่ สิโง่กลับคืนไปหาเพิ่นหั้นนะ แต่เราว่าคันว่าได้เลิกกันแล้วก็คือว่าเลิกจบกัน แต่ขอแค่ว่าให้เพิ่นน่ะเบิ่งแยงลูกช่วยกันซื่อๆบ่ได้ขอหยังหลายทางผู้ชายอะ
อืม
อืม
แม่น แต่เพิ่นบ่ได้สนใจหั้นนะก็เลยอย่าว่ะ ปล่อยเพิ่นซะ
โดย คือว่าแล้วเราก็ ตัดสินใจแล้วเด้
โดยเราก็ตัดสินใจแล้ว
ว่าซั้นซะ แม่น ต้องแบบว่าต่างคนต่างเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะ
แม่น
อืม แต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นมีแต่ติดใจว่าอยากให้เพิ่นผูกแขนให้ซื่อๆอยากลองเบิ่งเนาะว่าแล้วก็เนาะ
โดยก็อยากให้เพิ่น แม่นอยากลองเบิ่ง
อืม
ถ้าว่าลูกบ่ดีบ่เซาอีหลีเราก็สิไป ให้เพิ่นเป็นลูกเลี้ยงในพระหั้นแหล้ว ว่าใหญ่มาเพิ่นอยากบวชก็สุดแล้วแต่เพิ่นเนาะ
อืม
ตามความเชื่อหั้นนะ
อืม
โดย
แม่นแล้วแบบว่าเด็กน้อยเลี้ยงยากเพิ่นสิแบบให้เป็นลูกพระเนาะ
โดย โดย
ให้พระเลี้ยงหั้นนะ
แม่น
บ่แม่นให้พระเลี้ยงทุกคนนะแบบหมายความว่า
เป็นลูกเลี้ยงเพิ่นหั้นนะ
เข้าลูกเลี้ยงพระฮอดวันพระวันศีลแล้วไปเป่าเนาะ
โดย แม่นไปสะไปเป่าจั่งซี้หั้นนะ ทีนี้ก็ ขอทางพู้นแหล้วแต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง บ่มาก็แล้วแต่เพิ่นบัดนี้เนาะ
อืม
อ๋อก็ได้โทรบอกเพิ่นแล้วเนาะ
แต่เราหัวอกคนเป็นแม่ โดยได้โทรบอกเพิ่นแล้ว
อืมนอกจากลูกเป็นไข้แล้วนอนคืนนี้ได้ฝันแบบฝันหยังอยู่บ่
ก็ฝันอยู่
อืมฝัน
ฝันว่า ไปขึ้นเรือนใหม่
อืม <chuckles>
บ่ได้อยู่เรือนเก่าหั้นนะ
อ๋อ
อ๋อ
<chuckles>
ฝันว่าไปขึ้นเรือนใหม่ว่ะ
โดย <chuckles>
แต่บ่ได้เอาลูกไปนำ ลูกหั้นอยู่เรือนเก่า ตัวเองหั้นไปเรือนใหม่ว่ะ
จักว่าสิได้เรือนหลังใหม่บ่จักซะ <chuckles>
อืม
ฝันว่าได้ขึ้นเรือนใหม่นี่
จั่งใดก็
ก็คือมีเรื่องที่บ่ดีแน่เนาะมาในมื้อนี้ก็
โดย
แต่ว่าเราก็มีข่าวดีหรือว่ามีเรื่องดีมามอบให้เพิ่น
โดย โดย
มาแบ่งปันรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆให้เพิ่นเนาะทุกคนเลย มื้อนี้สาวบุญเปียงก็มาเป็นสะพานบุญให้
โดย
มีทั้งผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ฝั่งไทย
โดย
สองคน
โดย
<laughs> เพิ่นได้เห็นเราแบบว่าในคลิปก่อนเนาะที่ว่าเราได้โอ้ได้ลมกัน
โดย
และบัดนี้เพิ่นก็ฝากค่าขนมข้าวต้มขนมมาช่วย
โดย
ซื้อให้ลูกให้หยังหั้นแหละว่าซั้นซะ
โดย
สองคนเนาะคนหนึ่งน่ะ 1,000 บาทเนาะทุกคนเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งน่ะ1,000 บาทอะตัวนี้1,000 บาทเนาะ อีกคนหนึ่งก็อ้ายฮักอยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็คือกันช่วยค่าขนมลูก
โดย
500 บาท โอเคเนาะ
ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเด้ออ้ายรักทั้งสองคน ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองหลายๆ
โดยสาธุเนาะ
สา
เพิ่นก็ว่าแล้ว
ขอบอกขอบใจที่ช่วยเลี้ยงลูก
โดย
ขอบใจหลายๆเด้ออ้ายทั้งสอง
<laughs> อืม
อยู่ดีมีแรงทุกคนเด้อขอบคุณ
โดย
โดย
หลายๆ หลาย
สาธุอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> เป็นแนวใดความรู้สึก
สาธุเนาะ
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดยดีใจแรง ที่แบบว่าคนบ่แม่นแบบว่าเขาบ่แม่นเป็นพ่อของลูกหั้นนะแต่เขาก็ยังมีน้ำใจ
<laughs>
คือแบบส่งเงินให้ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆ
อืม โดย
หรือว่าบ่ได้เคยรู้จักกันมาก่อน
อืม
แม่นบ่ได้เคยรู้จักกันแต่เพิ่นก็ยังมีน้ำใจเนาะ
เนาะ
โดย
ก็ถือว่าเป็นบุญของเราหั้นแหละขอบใจอ้ายหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
โดย เพิ่นดีใจ
น้องดีใจหลาย
เพิ่นดีใจแรงทุกคนตื้นตันหั้นแหละ
โดย
เคยอยู่บ่
เนาะ
โดย
เคยมีแบบว่าเคยได้เงินแบบว่าจากคนอื่นโดยที่เราบ่ได้ เฮ็ดงานแลกอยู่บ่
แต่กี้ก็เคยมีแต่นำเอื้อยนำน้องตัวเอง เพิ่นก็ให้อยู่ทีละ500ทีละ300แหน่200แหน่เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเราเลี้ยงลูกยังน้อยหั้น
อ๋อ โดย
ตอนอยู่กับผัวหั้นแหละ
อืม
แต่บัดนี้
โดย
ได้ออกมาจากนั้นแล้วก็เราต้องหาเองบัดนี้
อืม
พี่น้องเขาก็เว้าอยู่ว่าเออโตก็มีครอบมีครัวแล้วโตก็หาเองคือบ่อยากให้พึ่งเขาหั้นนะ
อืม
ก็แม่นความเพิ่นเว้าเนาะ
ก็บ่แม่นว่าบ่อยากให้เพิ่งดอกเนาะก็คือ
โดย
แม่น
แบบว่าต่างคนก็ต่างมีครอบครัวไผลาวแล้วนะแบบ
แม่นแม่น
ก็หาเงินหาทองก็พอแต่ได้ใช้จ่ายในครอบครัวน่ะเนาะ
แม่น โดยแม่นแล้ว
สิแบบดูแลแบ่งพู้นแบ่งพี้แหน่มันก็
โดย
อาจจะบ่ทั่วถึงหั้นนะเนาะ <laughs> ว่าซั้นซะ
แม่น โดย
ก็ลองคุยกับเพิ่นเบิ่งเนาะ
โดย
เดี๋ยวเราสิเอาเฟซเพิ่นให้
โดย
แล้วก็ลองแบบว่าคุยกับเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็อยากศึกษาเราแหน่หั้นแหละเว้าง่ายๆก็
โดย โดย
ว่าเป็นจั่งใดชีวิตการเป็นอยู่เนาะ
โดย
โดย เป็นแนวใด เปิดใจมาก็หลาย มื้อหนึ่งเนาะ บ่หลายซ้ำ
โดย
<laughs> กำลังว่าสิหลายมื้อ มีคนทักเข้ามาอยู่บ่
หลายเลยบ่รู้สิตอบจั่งใดแบบว่ารัวๆเล้ยนะ
โอ
ป๊าด
พุ่นน่ะ แช
ก็
<chuckles>
ตแตกเลยแม่นบ่
ยอมรับว่า แม่นแบบคนตอบว่ามีแต่โอ๊ยเป็นแม่ฮ้างบ่ว่าสงสารเด้ว่าบ่มีมีแต่ลูกแต่ผัวถิ้มบ่น้องว่าแม่นน่ะมีแต่คนทักถามแบบนี้หั้นตัวเองก็บ่รู้สิตอบจั่งใดหั้นนะก็เลยแบบโอ้ตอบแชตจนบ่ทันแบบมันรั่วเลยนะตอนนี้ค่ะ
เออ
อื
เออ
ม
ในเฟซแบบคนก็เด้งเข้าตลอดเลยนะ
<chuckles> โดย
จนรับแบบหมู่หั้นจนแบบว่าบางคนก็90กว่าคนพู้นยังบ่ทันได้รับหั้นแบบเด้ง
ป๊า
โอ
ตลอด
้
ยอมรับอีหลี
<laughs> อาจจะบ่ได้แบบเหงาแล้วบัดนี้เนาะ
โดยบ่ได้เหงาแล้วมีคนคุยนำแล้วบ่ได้เหงา
<chuckles> อืม อืม รู้สึกดีอยู่บ่ที่แบบมีคนให้ความสนใจหลาย
รู้สึกดีอยู่ตัวเองก็ว่าบ่ได้ว่าตัวเองบ่มีค่าหั้นนะ
อืม อืม
คนอื่นอาจจะมองเราว่าบ่มีค่าแต่ว่าคนทั้งโลกก็มองเราว่ามีค่าอยู่
เออ
อืม <chuckles>
ก็รู้สึกดีใจหลาย
โดย
โดย
ก็ตื่นเต้นแหน่หน่อยหนึ่ง
เออ
<laughs> ความรู้สึกหลังเปิดใจกับก่อนเปิดใจน่ะเป็นแนวใด
ก็ว่าก่อนเปิดความรู้สึกกับก่อนเปิดใจกับตอนนี้เราเปิดใจบ่
แม่น
ก็รู้สึกตอนนี้หั้นดีกว่า
เราสับสนทุกคนเลย
สับสนนั่นแหละว่ารู้สึกตอนนี้อะดีกว่า
อืม
ดี
เออ
แบบดีหลายหั้นนะ
โดย
แต่ก่อนยังว่าแบบเรายังคิดแต่เรื่องแบบเก่าๆเนาะ
โดย
ยังคิดแต่ภาพเก่าๆว่าเออเราเป็นคนบ่ดีบ่ว่าเขาจึงบ่เลือกเราเขาจึงถิ้มเราทีนี้แบบเราได้เปิดใจแล้วเอ้ยว่าชีวิตเราก็ดีขึ้นได้มีคนมาเข้ามาคุยกันหลายแบบก็บ่ได้เฮ็ด
โดย
โดย
ให้เราแบบคิดแต่เรื่องเก่าเฮ็ดให้เราแบบเดินหน้าต่อไปสิเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่หั้นนะ
อืม
โดย
โดย
โดย อะ ก็มาในคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน
โดย
มาเป็นสื่อหรือว่าเป็นสะพานบุญให้เพิ่นซื่อๆเนาะ
โดย
โดย
มีแต่ว่าสู้ต่อไปเด้อเนาะ
โดยสู้ต่อ
ทั้ง
สู้ๆ
ไป
<coughs> ทั้งแม่นายนภาเองมามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนเนาะก็คือมาแสดงความยินดีนำสาวขวัญตาเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แม่น มานำกันเนาะ
โดย
ทีมงานเดียวกัน
มานำกันกับสาวบุญเปียงทุกคนเลย
โดย <chuckles> ทีมงานก็น้อยกะด้อเนาะทุกคน
โอ้ยตั้ง12คนพู้นใด
<chuckles> โดย
<laughs>
อะ โอเคเนาะ แม่นายนภามีหยังเพิ่มเติมบ่ หรือว่าสิจบพร้อมกัน
โดย ก็บ่มีหยังเพิ่มเติมเนาะ
เนาะ ก็มีแต่ให้เพิ่นสู้หั้นแหละ
<laughs>
สู้เพื่อลูกเพิ่น
โดย
ถ้าว่าคิดท้อเมื่อใดก็แนมเบิ่งหน้าลูกเนาะ
โดยคิดท้อมื้อใดก็แนมเบิ่งหน้าลูกแหละ
อืม พอมีแรงสู้ว่าซั้นซะ
แม่
โอเค สำหรับคลิปนี้ทางเราทีมงานเนาะ พร้อมด้วยสาวขวัญตาก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เท่านี้เนาะ
โดย
ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
สบายด
สบายดีเด้อ
ี โดยเนาะทุกคนว้ามื้อนี้กะ อิ่มอกอิ่มใจทุกคนเลยรู้สึกว่ามีความสุขหลายเนาะได้เป็นสะพานบุญให้ว่าซั่นซะกับสาว เป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยเนาะนำเงินมามอบให้สาวขวัญตาเพิ่น มาแบ่งปันรอยยิ้มว่าซั่นซะ เพิ่นฝากเงินมาทาง ทีมงานของแม่นายนภาแหละเนาะก็คือฝากมาทางช่องของสาวบุญเปียงทุกคนเลยก็ได้มานำกันสองคนมื้อนี้ แม่นายนภาก็ดีใจหลายเนาะ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ทั้งสองอะไรเนาะที่ว่าไว้เนื้อเชื่อใจทางทีมงาน ให้เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ ขอให้ผู้ใหญ่ทั้งสองจงอยู่ดีมีแรงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะ โดยขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะให้อายุมั่นขวัญยืนให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรหรือว่า ได้แบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆได้ช่วยเหลือคนที่ว่า ตกทุกข์ได้ยากเนาะหรือว่าลำบาก หลายๆคนอีกต่อๆไปว่าซั่นซะเนาะ โดย ก็ เพิ่นให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าทุกคนเลยโดย แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนั่นแหละเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้แม่นายนภาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาทุกคนเลย โดยว้าพุ่นน่ะมื้อนี้ก็แดด แจ่มแฮงทุกคนเลย ขี่รถมาเพื่อสิฮอดหน้าแหมแก้มใหม่อะ โอเคทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี